เฮ้ยโดนแล้ว เอาเรื่องครับผม
เฮ้ยผมบอกอยากโดนปลาใหญ่อะครับ
เดี๋ยวตาม ไปหลังเรือตามไปหลังเรือ
วิ่งไปหลังเรือเลย
ตามไปหลังเลย
ไปหลังเรือ
นิกไปหลังเรือฝั่ง
เดินไป
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นิกข้ามไปฝั่งนี้
นู้นก็ได้ ฝั่งนู้นก็ได้ไปเจอกันฝั่งนู้น
เป็นเวทสู้มันไม่ได้ อะไรประมาณนี้
โดนแล้วครับผม สายช็อ
บอกแล้วตรงนี้ตัวใหญ่โชคดีที่เนี้ย
กแค่ สายช็อคแค่30เองนะ
ไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะ
สายช็อค30เอง โอ้โหเป็นไงหนักไหม หนักอยู่
ฮะ อะไรอ่ะ
ขึ้นมาเป็นในเหาล่ะ
น้องต้องงัดขึ้นไปแล้วตอนลงก็หมุนนะครับถ้าอย่างนั้นมันจะหมุนไม่ค่อยเข้า
ไม่ใช่ลุกนั่ง
ไม่ใช่ลุกนั่ง
ไม่ใช่ลุกนั่งเฮ้ย
นั่งเฉยๆก็ได้
นั่งเฉยก็ได้นั่งเฉยได้ไม่ต้องลุก
ใจเย็น เออ
เบี่ยงขึ้นไป
ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว
ใช่ถึงแล้ว
เดี๋ยวรอ
นี่วิ่งวิ่งวิ่ง
ให้มันวิ่งออกไปก่อน
อุ้ยอุ้ย
ต้องวิ่งอีก
โอ้ยเฮียแม่งวิ่งยาวเลยอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยกด
นี่ปิดเบรกสูงกันนะปิด
อย่าปิดเบรกสุด
โอ้ย เบรกตืดมากเลย
เอาออกว่า
ไม่ต้องพอแล้ว
อย่าเบรกสุดอย่าเบรกสุด
ได้อยู่มันวิ่งออกอยู่ ขนาดเบรกหนึ่งยังออกขนาดนั้น
นี่ครับมากระต่ายเล็กนะครับผม สุดยอดครับ
ยินดีครับคลื่นก็ใหญ่ครับ
เดี๋ยวตัวขึ้นมาก่อน
ฝนตกก็ตัวใหญ่ด้วย ทำไฮไลท์ผมมาอยากสีขาวเลยอ่ะ
ใหญ่ตามตัวใหญ่ตามตัว
ทำให้อะไรผมด้วย
ไก่
เฮ้ยเข้าใต้ท้องมันอ่ะ
วางโทรศัพท์ให้ผมหน่อย
เชี่ย
ใต้ท้องมันอ่ะ
ไม่เข้าไม่เข้า
วิ่งเป็น โอ้ย
อีอุ้ย
เชี่ยกดมิดเลย ค่อยๆค่อย
อุ้ย ยังไง
ๆรอมันหน่อย
เขาว่าอยากโดนคันเขาเองเป็นไงสมใจเลย
ตกใจดิ
สมใจเลยเขาว่าอยากโดนคันเขาเองครับ
ยังไม่ขึ้นเลย
ผมยังไม่ขึ้นเลย
แม่งวิ่งยาวเลย
ใหญ่
ไอช่อนแน่เลยอ่ะ
เออมันเหินด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ช่อน
แม่งวิ่งลากยาวเลย
พออย่าขืนอย่าขืนมึงปล่อยมั่งปล่อยมั่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เฮ้ยเบรกแข็งแล้ว
แข็งไปมันแข็งไปมันแข็งไป แข็งไป เออ ไม่มึงงัดขึ้นแล้วมึงหมุนตอนเอายกลง แล้วก็หมุนตอนเอาลงไง
เออ
แล้วก็
เนี่ยแต่มันวิ่งออกก็ปล่อยไหม
มึงปรับ
ไม่วิ่งไม่วิ่งลง
ไอ้นี่ไป
เมื่อกี้แม่งวิ่งเนี่ยมันวิ่งอยู่เนี่ย
มาครับ นี่
มันต้องแน่นขึ้นอีก
น้องๆจาก
พัทยาจ้า
พัทยาครับพัทยาครับ
พัทยาครับ
โอ้ย
รอทุกคนเลยดูครับ นี่
ยอดโดนแล้วโดนแล้ว
ทิ้งหัวเรือมาท้ายเรือหมดเลยคราวนี้
คันซาแกนเป็นไง
มาแล้วทรายแดงครับทรายแดง
ไหนนั่งเท่าไหร่ครับอุ้ย
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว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 
โฉม
โฉม ไหนแต่บอกว่า โฉมไม่กินกุ้งไง
กิน
แน่โถ
เนี่ยตัวเริ่มเลย
โอ้ย
อุ้ย เอาเรื่อง
เอาเรื่องว่ะ
มันต้องวิ่งอีก
แล้วจ้าดู มือตะขอสุดหล่อ
นี่มาแล้วเดี๋ยวก่อนให้มัน
ขึ้นอีกขึ้นอีกหมุนขึ้นอีก
พอแล้วพอแล้วจับ
ใจเย็น
เรียนเลยสายปะ
มันถึงตะกั่วแล้วไง
เชี่ยมีไอ้เหามาด้วย
โอ้โห
โอ้โห
เย้ รอดีครับ
รอ
ตรงนู้น
เอ้ยทางนู้นมั่งทางนู้นมั่งของกล้องไตนี่ไตเล็กนะครับ สุดยอดครับผม
ครับ
ครับ นี่มึงถ่ายนี่มึงถ่ายนี่
ไป
เป็นไม้เหา
หนัก
โอ้ยนิกเป็นไง
เขากินกุ้งไปเนี่ยเดี๋ยวเราทีนี้เราได้
โอ้โหแม่ง
ได้เรื่อง
ได้เรื่องเลยเมื่อยเลยมาถึงก็เมื่อยเลยอ่ะ
ดูไซส์ดูไซส์ไหน โอ้โห
น้องเดี๋ยวตรงนี้พี่ถ่ายรูปหน่อย
เอา